เจ๊ เก็บเมโลดัสดิ ไม่ยังเรียบร้อยโอ้โหสองล้านสองแสนตอนนี้เท่าไหร่แล้วเกลด้าของเราเลือดเท่าไหร่แล้วเจ๊ล้านสี่ล้านสี่ เมลิโอดัสเท่าไหร่ล้านสองอ้าว นี่เลยบัญชาโอ้โหหลบหลีกตึงๆไง ฮันช็อปบริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางร้านรับเติมหมดเลยนะใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ยหาร้านดีๆที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดีแล้วทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเจ็ดบาทแปดบาทเก้าบาทกับเมลิโอดัสตีนเป็ดตีนไก่ตีนห่านตีนไก่ตีนเป็ดจะพูดซ้ำทำไมเนี่ยและในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำทีมที่เรียกว่าขายฝันเลยดีกว่าขายฝันกับบ้านโตบ้านโตเนี่ยต้องลองเล่นกับทีมของ full เลือดหนึ่งล้านแล้วก็ตัวที่ผมจะมาเล่นกับ full เลือดหนึ่งล้านของเมลิโอดัสตีนเป็ดตีนไก่เนี่ยก็คือเกลด้าเกลด้าอดีตเมตู้เลือดหนึ่งล้านในเจ็ดบาปที่เรียกว่าเมลิโอดัสตีนเป็ดตัวเนี่ยออกมาเนี่ยก็คือ gen สองของเกลด้าเลยก็ว่าได้นะแต่ก่อนเนี่ยเกลด้าเนี่ยคือเป็น meta เลือดหนึ่งล้านที่โกงมากๆแล้วก็ถึกมากๆอย่าให้เจ๊เหลือโซโล่คนเดียวกดไม่ลงแน่นอนและจะเป็นยังไงถ้าวันนี้เรามีเลือดหนึ่งล้านสองคนนี่ ทีมถึกจ้าตะเดก็เดี๋ยวไปดูกันทีมถึกแน่นอนวันนี้ไปไปดูทีมกันฮะแบบชั้นสูงนะ re-rank ด้วย นี่เลยนะครับนี่คือทีม full เลือดหนึ่งล้านของเราที่จะใช้เกลด้าเนี่ยเดี๋ยวไปดู passive ของเกลด้าอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันก่อนเราจะไปเล่นนะเผื่อใครลืมนะเกลด้าเนี่ยมีการเพิ่มเลือดตัวเองแล้วก็เป็นตัวที่เล่นกับเลือดตัวเองนะครับยิ่งเลือดตัวเองเยอะจะโจมตีแรงจาก skill สองนี่เลยสร้าง damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ขั้นแรกเลยนะจากพลังชีวิตที่เหลือของตัวเองยิ่งเลือดเยอะยิ่งแรงเป็นตีหมู่ด้วยแล้วก็จะมีตีเดี่ยวที่เล่นกับเลือดเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ดูดเลือดนะก็คือไม่ตุยง่ายแน่นอนคือถ้าเทียบกันระหว่างเกลด้ากับเมลิโอดัสเนี่ยเกลด้าเนี่ยจะมีความแรงที่มากกว่าแต่พอ late game เนี่ยเมลิโอดัสจะเริ่มตีแรงแล้วและ passive ของเกลด้าที่เป็น key เลยทำให้เกลด้าเนี่ยมีเลือดที่สูงมากๆก็คือนี่เลยนะครับดูดเลือดหนักหน่วงตรงนี้เพิ่มเลือดตัวเองตามค่าที่ทั้งทีมเผ่าเทพอสูรที่เป็น full เทพอสูรเนี่ย ดูดเลือดจากการสร้าง damage กับอีกฝ่าย สี่แสนเลยยกเว้นการเคาน์เตอร์นะครับซึ่งทีมเราไม่มีเคาน์เตอร์อยู่แล้วเนาะก็จะดูดเลือดมาแบบ max เลือดคือ สี่แสนเลยนะบวกเข้าไปจาก max เลือดคือแบบเยอะมากๆอันนี้คือไม่นับไอ้พวกแบบเพิ่ม base stat ของทีมอะไรอีกนะแล้วก็ตัวเกลด้าเนี่ยมีการเพิ่ม base stat ของทีมด้วยตามอัตราฟื้นตัวของตัวเอง สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้ายิ่งฟื้นตัวของตัวเองเยอะเนี่ย base stat ของทั้งทีมเผ่าเทพอสูรจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเยอะมากๆนะตรงนี้คือเป็นตัวที่ทั้งถึกทั้งแรงเลยยิ่ง late game ยิ่งแรงตัวนี้คืออย่าปล่อยไว้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ใส่ของทั้งทีมเนี่ยผมจะใส่เป็นเลือดแล้วก็มีแค่คุณพ่อใส่เป็นโล่เพราะว่าคุณพ่อก็คือเป็นตัวยืนเปิดโล่ฟรีเลือดของคุณพ่อตัวนี้จะไม่ได้เยอะเท่ากับสองตัวนี้นะครับผมจะเล่นสองตัวนี้เป็นหลักแล้วกันเนาะแล้วก็ตัว sup เป็นเชนเนอร์จันโอชาสีเขียวเพราะว่าจะเอาเจาะเกราะยิ่งเจาะเกราะแรงเมลิโอดัสก็จะยิ่งตีแรงมาทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาทีมนี้มาลองเล่นกันนะครับแล้วก็กติกาพิเศษในอีเวนต์เนี่ยก็คือหากตัวเองไม่ได้รับ damage เมื่อเริ่ม turn ถัดไปพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะ reset เมื่อโดน damage แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ที่สองก็คือจำกัดเกจถ้าไม่ตายนะก็คือเกจ ulti เอลลอดข้างบนที่เพิ่มจากเอกลักษณ์สูงสุดแค่หนึ่งลูกเท่านั้นถ้าตัวไหนที่เพิ่มเยอะๆเนี่ยก็จะเพิ่มได้แค่หนึ่งลูกนะครับตรงนี้ไม่ต้องไปดูเท่าไหร่เพราะว่านานๆทีจะมีส่วน full condition เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นกฎพิเศษที่ค่อนข้างสำคัญนะครับคือถ้าไม่โดน damage ไม่โดน damage คืออะไรไม่โดน damage ก็คือจากโล่ของคุณพ่อคุณพ่อเนี่ยถ้าเป็นตัวเปิดโล่เนี่ยก็เท่ากับว่าทีมจะไม่โดน damage แล้วเมลิโอดัสจะมีโจมตีแรงขึ้นเกลด้าจะมีโจมตีแรงขึ้นส่วนการ์ด artifact ที่ใส่ก็จะใส่เป็นเผ่าเทพอสูรแล้วกันนะครับมาทุกคนพลังต่อสู้ที่ สี่แสนสี่หมื่นสามพัน แบบกินพลังต่อสู้ max max เลยทีมนี้นะก็ไปเดี๋ยวเราเอาทีมนี้ไปลุยกันครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปลุยเนี่ยเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคือเมลิโอดัสตัวนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่เมลิโอดัสที่ผมต้องการผมต้องการตีนเป็ดต้องเปลี่ยนเป็นตีนเป็ดให้โลกรู้จักใช่ไหมเมลิโอดัสนี่ต้องอย่างนี้นี่อย่างนี้ใช่ไหมมาทุกคนเดี๋ยวเราเอา skin ตีนเป็ดตีนไก่ตีนห่านมาเล่นกันไปครับผมลุยมาตาที่หนึ่งแน่มาฮะจาดไปตาที่หนึ่งโอ้โหเจอกับทีมมนุษย์เลยเจอทีมมนุษย์ที่มีพี่ซองอ่ะก่อนอื่นเลยเราเปิดแบบเปิดโชว์ไปก่อนเลยหนึ่ง step โอเคอำนาจแห่งความมืดไปแล้วก็ตีขำๆไปคือเอาจริงใช้คุณพ่อตีไปเลยก็ได้นะแต่ว่าเธอหน้าต้องมาลุ้นว่าจะมีการ์ดหรือเปล่านะครับก็ตีไปขำๆแล้วก็เมลิโอดัสตีไปแล้วก็เจ๊เกลด้าตีไปฮะนี่เลยบัญชาโอ้โหหลบหลีกตึงๆไงจังหวะนี้แล้วก็ไม่รู้ตีไปก่อนหลบหลีกตึงๆก็ตีไปก่อนก่อนแล้วก็เจ๊นี่ปาดปาดแปดโอเคมาอีกฝ่ายเขามีหลบหลีกด้วยโคตรเซอร์ไพรส์ <laughs> เอาหลบหลีกมาเฉยพ่อหนุ่มมีไหมการ์ดเปิดโล่ไม่มีไงเดไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะตีแล้วเข้าหรือเปล่าเออพี่ซองพี่ซองจินอูตีเข้าแล้วก็บุญฮิวบุญทิ้งตีมาโอ้โห ตีแรงจัดบุญฮิวบุญทิ้ง แล้วก็เคซี่โพมิเนนตีมาต่อ เออ แรงเหรอป๋า เดี๋ยวเรามาดู stat ของเลือดกันดีกว่าว่าสองตัวเนี้ยจะมี stat ของเลือดเท่าไหร่มา หนึ่งล้านเก้าหมื่นเนี่ยครับเกลด้าเท่าไหร่เกลด้าหกแสนโอเคมาแล้วก็ ตีขำๆที่ซองจินอูแล้วกันเดี๋ยวคุณพ่อตีไปเกลด้าตีไป แล้วก็เมลิโอดัสตีไปฮะ พลาดฟาดฟันไปก่อนขำๆโอเคเอาให้ตุยไปก่อนหนึ่งที แล้วก็เจ๊เกล ดัตทูดัสตีไปฮะ นี่ไงแบบเบาๆ เบาหยองแล้วก็เมโลดัสตีไป เปี้ยงเรียบร้อยเรียกว่าหายซองจินอู แต่เสียดายเราไม่มีโล่นะครับคือถ้ามีโล่เนี่ยมันจะดีมากๆแต่ว่าเราไม่มีโล่นะแล้วก็ turn ที่สองก็ไม่มีโล่ด้วย โอ้โหโคตรจะเฟี้ยวเลยนี่ว่ะ แล้วก็บุญฮิวบุญทิ้งไงปาดผมทีนึงแล้วก็จิ้มจิ้มที่คุณพ่อไงเรา อย่างก่อน เอาป๋าปัดมือบอกว่าเดี๋ยวขอวัดเชิงดิตีมันที่คุณพ่อต่อตีไม่เข้าไง คุณพ่อผมใส่ป้องกันไงอย่างตึงเนี่ย เออเออตีย้ำตีย้ำอ่ะตีให้มันเข้าไอ้น้องตอนนี้เท่าไหร่แล้วเกลด้าของเราเลือดเท่าไหร่แล้วเจ๊ล้านสี่ <laughs> ล้านสี่ เมเรียวดัสเท่าไหร่ ล้านสองอ้าว
Wait a minute.
อะไรเขาเนี่ย ล้านสี่กับล้านสองคือออกเกมเลยแหละวัดตัดคือออกเกมเลยใช่ไหม <laughs> จีจีตาที่สอง เฮ้ยลืมกินอาหาร กินอาหารแป๊บ เป็นไงเลือดเยอะจัดเลยเดเนี่ยคือขอแค่แบบ late game ประมาณ สองสาม turn น่ะเลือดก็จะเป็นล้านเลยแหละพี่ทั้งสองตัวมาครับผมตาที่สองนะ สะดุ้งอะดิเพราะหนุ่มคนเมื่อกี้สะดุ้งแน่นอนเนี่ยครับ
Hi.
อ่าเจอกับทีมนางฟ้า นางฟ้าจริงๆว่ะเฮ้ยมาเราก็เปิดโล่เหมือนเดิมนางฟ้า โอเคนางฟ้าต้องคุยกันด้วยโล่นแล้วก็คุณพ่อเนี่ยตีไป คือ หรือเราจะเก็บใบนี้ก็ได้นะแต่แบบอ่ะเดี๋ยวเอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่าคุณพ่อตี แล้วก็เมโลดัสตีไปแล้วก็เจ๊เกลตีไปขำๆอ่ะเพราะยังไงก็ทอนอยู่แล้ว ตีไป ชิวชิว ชิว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 ไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็ปาดแปด ปาดแปดชิวชิว นี่ไง burn burn นะดิ เลือดเหลือหนึ่ง โอเคมาเดี๋ยวตาเนี้ยเราจะเก็บโล่ไว้
Okay.
ก็ดูสิว่าทีมนางฟ้าจะตีแล้วเข้าหรือเปล่าเนี่ยซาเลียวคุ้งตีก็ไม่เข้าอ่ะเด้เพื่อน แล้วก็มาเอลมาเอลกิงกล่องแก้วโจโจมาแต่ก็ตีไม่เข้านะครับแล้วก็มาเอลย้ำมาที่เมโลดัสเพราะว่าติด taunt นะ ย่าโอเคนี่ไงโดนสะดุ้งไปด้วยนี่โดนสะดุ้งไปต่อ <laughs> เป็นไง ลงโล่นี่ไม่สนใจดูขอตีก่อนไหนคือเจ๊เกลยังไง turn สองก็เลือด ก็เลือดเยอะโอเค <laughs> โอเค เกลด้าบอกว่า นี่จันหมีจันหมีบอกว่าฉันเลือดมาเยอะหรอจันหมีดูใหม่ ไปตีไปฮะเปิดโล่เหมือนเดิม โจโจ เปิดโล่เหมือนเดิมโจโจไง แล้วก็ตีย้ำตีซ้ำ นี่ล่ะ ตีย้ำตีซ้ำ เรียกว่าเป็นตัวแทงแบบของจริง โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อย คือแบบสิ้นหวัง ถ้าเราไม่สิ้นหวังเราก็หมดหวัง <laughs> มีอยู่สองทางเลือกพ่อหนุ่ม มา เรียบร้อยนะครับเรามาปิดด้วยเกลด้าดีกว่า อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเกลด้าตอนนี้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ skill ของเจ๊ปิดแล้วกันเนาะ มาไม่โดนตีด้วยนะครับเลือดอยู่หนึ่งล้านสามแสนเลยนะ นี่ไปเรียบร้อยนะครับลาก่อย เจ๊เกล ดัตทูดัต เย้ โอเค ตาที่สองก็แบบหวานเจี๊ยบนะ นี่ เบิ่มเบิ่มคือลือ เฮ้ยอีกฝ่ายทีมแหละ <laughs> มีอาวุธเทพโผล่อ๋อ บุญฮิวบุญทิ้ง ทิ้งตรงนั้นแหละเพราะว่าจะตุยอะเด ไป เอาจริงไม่ต้องไปเปิดไอตัวนี้ก่อนก็ได้นะไอเนี่ยเราเก็บไว้ก่อนก็ได้นะคำศัพท์นินดำเนี่ยไม่ต้องไปรีบแต่ว่าก็เปิดไปเถอะ <laughs> เปิดไปเถอะอย่าไปรีรอจานหมีตีมา แล้วก็เจ๊ปาดแมด มา ตีนี่ไงตีบุญฮิวบุญทิ้งตีไปก่อน แบบ damage ไม่ค่อยแรง damage แบบ damage เบากริปอะดิแล้วก็เจ๊ตีไป โอเค ฮึบ อ่าสวย สวยพี่สวย นี่ไงบุญฮิวบุญทิ้งปาดแมดมาบุญฮิวบุญทิ้ง เออเป็นไงล่ะโดนสะท้อน <laughs> สะท้อนแรงจ้าด คือปาดแม่สะท้อนตุยเองอะที่ดู <laughs> นี่ไงล่ะบอกแล้วอย่าปาดแรง ปาดแรงเท่ากับตุยเย่อะไหนลองเช็คดิเจเท่าไหร่ เจหนึ่งล้านยี่แปด สองหมื่นแปด เมโลดัสหนึ่งล้านหกพัน เราก็เช็คคุณพ่อเปิดโล่เหมือนเดิมตามสูตร เมโลดัสคุงแล้วก็เจ๊เกลด้าไป บัญชา จับศูนย์ตึงๆ จับศูนย์ตึงๆ เปิดโล่นแล้วก็ดาบแห่งแสง แสงสุดท้ายนี่แหละตีไปเจ็ดแสนกว่าก็ ขำๆไงตีขำๆแต่ว่าเจ๊ก็ก็ขำๆเหมือนกัน โอเคมาเอ้ยอุ้ยแล้วคือเด้งสองต่อเด้งสองต่อคือป๋ากับซีเกิร์กเนี่ยมัน combo กับทีมเนี้ยแล้วค่อนข้าง god มากเลยนะเพราะว่าซีเกิร์กก็เป็น passive god ที่โกงมากนะครับของทีมมนุษย์นะคือต้องมีคือถ้าเล่นทีมมนุษย์ต้องมีนะครับถ้าไม่มีนี่ไม่ได้นะซีเกิร์กนี่ต้องมียังไงบังคับนะฮะ โอเค นี่ไงป่า อย่าทำซ่า อย่าทำซ่าถ้าตัวเองจะตุย มา อ่ะ เดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งว่าเจเท่าไหร่ เจล้านสี่เลยเหรอ <laughs> และดัตอะดัตเท่าไหร่ ดัตล้านสอง เอาเจแล้วกัน เอาเจไปคุย เรียบร้อย ปา ปาด ปาดเจ อืม burn burn เรียบร้อย ลาก้อย เป็นไงเจแบบว่าของแท้นี่
喉が渇いたわ。
ตาต่อไปนะครับ ตาที่สี่นะ รอบนี้เจอกับทีมปีศาจ ปีศาจที่มีเดมิเออร์ส คือยังไงต้องจัดการเดมิเออร์สก่อนนะ ถ้ามันเป็นไปได้ แต่ว่าเขาก็ทอนด้วยเมลิโอดัส ซึ่งผมว่าผมจะตีขำๆไปแล้วกัน ก็แบบเรียกว่าแบบตีชิม อ่ะรวมการ์ดก่อน รวมการ์ดแล้วก็ตี แล้วก็ใช้เกลด้าตีขำๆไป แบบชิวๆ นี่ตีไปก่อน โอเค ไม่โดนโล่นะ ได้นะอย่างนี้ อ่ะแล้วก็เจ๊ตีไป โอเคฮะ มา อืมเขาเพิ่ม damage ด้วย เพราะว่ากดพิเศษ แล้วคุณพ่อก็แรงจัดเลยดิ ทีนี้ คุณพ่อแรงจัดเลยดิ อ่ะเดี๋ยววัดด้วยโล่ก่อน เดมิเอิร์สก็สลายโล่มา เอ็กคิสโตไมมาหนึ่งที โอ้เจ๊ใจเย็น ใจเย็นเจ๊ ตีที่เมโลดัสต่อ เดมิเอิร์สคุง โอเค แล้วก็ เฮ้ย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 ครึ่งหลอด มา อืม แล้วก็โดนเด้งเลือดไป โอเคมา ซึ่งเราก็จะใช้คุณพ่อเนี่ย ตีปาดไปก่อนหนึ่งที เมลิโอดัสตีไป แล้วก็เกลด้าปาดไปฮึบ
油断したか。
ปัญชาดับศูนย์แบบแรงเบิ้ม โอ้โหแรงจัด แล้วก็เมลิโอดัสไปครับ อสูรทำลายล้างแบบตึงๆ คิดว่าเลือดเยอะหรอ มันใส่ธนาเมลด้วยนะอีฝ่ายเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เจ๊บอกว่าเจ๊ก็แรง เจ๊ก็แรงของเจ๊ จีจี <laughs> เรียบร้อย คือเจ๊ก็แรง เลือดเจ๊ก็เยอะคือเจ๊ก็แบบแรงเบิ้ม โอ้ซีเกิร์กลงมานี่คือยังไงก็เลือดหาย โอเคมา เรามาปิดท้ายด้วยเมลิโอดัส ulti ตึงๆ มา ulti เวลหนึ่งด้วย
忠告だ。
นี่
生舌ほどの地獄を。
โชว์กล้ามโชว์ เปี้ยง เปี้ยง ulti อย่างกากเนี่ย <laughs> เรียกว่า ulti อย่างกากเลยนะ แต่ว่าเจ๊ก็รับจบให้ จีจี เจ๊แบบถอนหายใจเลยบอก <laughs> ไม่ไหวนะตีนเป็ดตาที่ห้านะครับ มาครับผม ก็เจอทีมปีศาจ เป็นปีศาจแล้วก็คุณพ่อ skin เท่ดีนี่หว่า โอ้แต่ว่าไอ้ฝ่ายเป็นเมโลดัสตัวเก่านะ ซึ่งผมว่าผมก็จะเปิดนี่ไปก่อนคำสาปนินดำเหมือนเดิมชิวๆแล้วก็ใช้เมลิโอดัสไอ้จริงๆแล้วคุณพ่อตีไปนั่นแหละเพราะว่ามันมีกฎพิเศษเนาะแล้วก็รวมการ์ดแล้วก็เจ๊อ่ะตีไป คือยังก็ตีไปก่อน ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงกลัวเพราะว่าเราจะสลายโล่อีกฝ่ายไปก่อน
手加減し
เดี๋ยวมันได้ buff พิเศษ ไป โอเคโอ้โหแต่ว่าเดี๋ยวนะ คุณพ่อโล่ไม่แตกด้วยนะเอาดีดิ อืม โอเคคำสาปนินดำมา แต่อยู่ที่ว่าตีมาเนี่ยโล่จะแตกหรือเปล่า เดมิเอิร์ดไม่ใช่เมโลนัสตีมาตีหมู่มาด้วยตีไม่เข้าอ่ะเด นี่ไงโดนซ้อนนะเด ตีคมคมอืมตีไม่เข้ายากหน่อยยากหน่อยจะมาตีพี่ไอ้น้องยากแล้วก็คุณพ่อตีหมู่มาเออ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 โดนสะท้อนไปด้วยเปิดโลนไปด้วย มาเดะอีกฝ่าย แล้วก็ใช้คุณพ่อตีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เมโลดัสคุงตีไปแล้วก็เจเกล เจเกลปาดดิเจ๊ ตีไปก่อนขำๆนี่เลยแบบเลือดไหลเป็นน้ำ เป็นน้ำจอกๆแล้วก็เมโลดัสตี <laughs> เรียบร้อยหายเลยทีนี้ ไป แล้วก็เจเกลปาดเดมิเอิร์ธหน่อยอืม เบิร์นเลือดแรงจัด โอเคมา มาดิโอ้โห ไอซีเกิร์กคือลงมายังไงก็สลายโล่อยู่ดีอะการันตีเลย มันสลายโล่เวอร์มากนะซีเกิร์กเนี่ยแต่ก็นั่นแหละ ตีไม่เข้าอยู่ดี
メリオダス。
เมเลียวดัส ไม่เข้าแล้วไม่เข้าแล้วตอนนี้ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วขอดูเลือดคุณพ่อหน่อย ตอนนี้คือเจเขาเนี่ยเลือดอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนใช่ไหม เมเลียวดัสคุงหนึ่งล้านสองแสนแล้วคุณพ่อเท่าไหร่ หกแสนเก้าก็ตามนั้นนะครับเพราะว่าคุณพ่อมันไม่ใช่แบบเป็นตัวแบบวัดเลือดอยู่แล้วอะนะก็เป็นตัวสร้าง damage ไปเลยเนาะ ก็ไปตีขำๆนะครับ เจ๊เกลเอาก่อน
手加減しない。
เอาก่อนดิเจ๊เลือดไหลเป็นน้ำมาเดเลือดไหลเป็นน้ำจอกๆกันเด แล้วก็ตีซ้ำมันถึกเหลือเกินวะมันถึกเหลือเกินวะไอ้ฝ่าย แต่ว่าเมโลดัสบอกว่าขอจบงาน จบงานตรงนี้จบงานโอ้โห มา
行きましょう、メリオダス。
อิคิมาโชเมโลดัส เข้าปะ <laughs> ulti อ่ะ ulti ไม่ตุยทุกคน <laughs> ulti ไม่ตุยอ่ะเอาดีเป็นไง ถึกโจ้ดิโอ้ ถึกโจ้เลยเลือดมา อ่าคำสาปนินดำ ถึกโจโจลาก่อย ลาก่อยนะเพื่อนไปครับค่อยๆเก็บทีละตัวสองตัว เกลด้าเจ๊
あなたの血はどんな味かしら。
เก็บเมโลดัสดิ ไม่ยังเรียบร้อยโอ้โหสองล้านสองแสน คือเจ๊ก็เลงเบิ้มแล้วก็ไอตัวนี้ก็ไม่แพ้กันดีว่าซีเกิร์กมันเลือดมันน้อย อย่างนั้นนี่เป็นล้านเลยเหรอพี่แน่นอนนะครับจีจี นี่ โชว์ตีนเป็ดโชว์ไปหนึ่งที ก็เป็นไง ทีมนี้ขายฝันจะจ้าแต่เด้ทีมเนี่ย ทีมเลือดอย่างตึงอะเด้เกลด้าก็เลือดล้านกว่าเมโลดัสตีนเป็ดก็เลือดล้านกว่า ยังดีว่าคุณพ่อยังแบบใส่ป้องกันไง คือถ้าคุณพ่อใส่เลือดเนี่ย โอกาสที่แบบจะขึ้นไปแปดแสนก็คือมีอ่ะเกือบล้านเลือด อย่างตึง ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่เอามายื้อเกมได้ เป็นทีมยื้อเกม เป็นทีม late game อะก็ว่าได้ เพราะว่ามันต้องเก็บ stack ทั้งเจ๊ทั้งเมโลดัสเลยต้องเก็บ stack ถ้ายิ่ง stack เยอะเนี่ยก็จะแรงนะครับทั้งสองตัวเลย ส่วนคุณพ่อมาแรงแต่ turn สองอยู่แล้ว แต่ว่าเมโลดัสเนี่ยมาแรง turn สองก็จริง แต่ว่า turn สามจะแรงกว่า แล้วก็ตัวของเจ๊ก็คือต้องแรง turn สาม ตัวเจ๊จะแรงได้ตอน turn สามใน meta นี้ turn สองยังไม่ค่อยแรงมาก แต่ก็ยังตีเข้าได้นะครับ เพราะว่าเลือดล้านหนึ่ง ถ้า turn สามเนี่ยคือแรงจัดเลยเจนะ ก็เป็นทีมที่เอามาทดลองเล่น ผมก็อยากรู้ไงว่า เกลด้า gen หนึ่งกับเกลด้าปลอมตีนเป็ด gen สองเนี่ย มันจะเป็นยังไงถ้าอยู่ในทีมเดียวกัน วันนี้ก็ลองให้ดูแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้าง ทีมอย่างถึกเจอ ulti เมลิโอดัสอะแรงๆเมื่อกี้ไม่ตุยเลือดครึ่งหลอดแล้วเด้งกลับมา เพราะว่าดัตใส่ทรามิเอลแล้วก็เกลด้ามีเลือดที่เยอะกว่าดัตไม่ตุยนะครับถึกด้วย นี่ยังดีนะว่าอีกฝ่ายมีแบบมีซีเกิร์กถ้าไม่มีตัวอย่างซีเกิร์กนะโอ้โห โลก็มีเลือดก็เยอะหนึ่งล้านโลก็มีอีกตีกันไม่เข้ากันละจังหวะนี้ ก็ตามนั้นนะใครที่ชอบก็กดไลค์นะกด subscribe ใครที่อยากจะลองเนี่ยแนะนำว่าต้องเป็นบ้านที่สูง อันนี้คือต้องบ้านสูงนะ บ้านกลางบ้านต่ำเนี่ยดูเพื่อความสนุกเท่านั้น ถ้าอยากจะเล่นตามจริงๆ ต้องเป็นบ้านที่สูงมากๆ แล้วก็มีคุณพ่อที่ตึง ulti สองบวกบวกหรือว่าจะเป็นตัวของเมลิโอดัส ulti เยอะๆก็ได้ หรือถ้าไม่มี ulti เอาแฟชั่นเยอะๆก็ดีนะครับ แล้วก็เกลด้าก็ต้องแฟชั่นเต็มอยู่แล้วเนาะ ulti ก็เต็มได้แล้วมั้ง <laughs> มันนานแล้วอะก็ตามนั้นนะครับใครที่ชอบก็กดไลค์นะกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมส่วนคลิปหน้า เป็นคลิปหรือเป็นเกมไหนอย่าลืมติดตามไปด้วยแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีผม